มาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะที่ช่วงนี้จะเห็นว่าจะมีผู้สมัครสสและนักการเมืองลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งตลอดช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดราชบุรีค่ะก็ไปเปิดงานเทศกาลตรุษจีนชมตลาดวัฒนธรรมนะคะซึ่งก็มีประชาชนในพื้นที่ออกมาให้การต้อนรับจำนวนมากติดตามจากคุณอัชราโพสีค่ะรายงานสดจากวัดคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีค่ะคุณอัชราคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคะถือว่าเป็นจังหวัดที่2แล้วนะคะที่นายกรัฐมนตรีใช้เวลาช่วงบ่ายในการตรวจราชการค่ะโดยมีข้าราชการการเมืองนะคะที่เป็นแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะร่วมคณะค่ะแล้วก็มีสสในพื้นที่จากพรรคพลังประชารัฐให้การต้อนรับด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าร่วมงานเทศกาลตรุษจีนของจังหวัดนะคะนายกได้พบกับประชาชนที่วัดคูบัวค่ะตรวจเยี่ยมการพัฒนาเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีวัฒนธรรมชุมชนยวน ชุมชนคุณธรรมแล้วก็กาดวิถีชุมชนค่ะนายกรัฐมนตรีทักทายประชาชนที่ไม่ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองนะคะแล้วก็มีเสียงนะคะจากประชาชนบอกว่าเรารักลุงตู่ลุงตู่สู้ๆอยู่ตลอดเวลานะคะและตามกำหนดการค่ะเวลา 17 นาฬิกานายกก็จะเป็นประธานเปิดงานเทศกาลตรุษจีนในตัวอำเภอเมืองด้วยนะคะซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะก็มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายชัยสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะมีนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ล่าสุดลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วนะคะแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะนายสุชาติชมกลิ่นค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีว่าที่ผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะและก็สสจากพรรคพลังประชารัฐนางสาวกุลวดีนพอมรบดีมาให้การต้อนรับด้วยนะคะ พื้นที่แห่งนี้นะคะขณะนี้มีสสของพรรคพลังประชารัฐอยู่2คนนะคะโดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ถึงขั้นกับลาการประชุมคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ก่อนนายกมาพบกับสสของพรรคด้วยตัวเองด้วยค่ะ และมีรายงานนะคะว่างานในวันนี้ค่ะตามกำหนดการเดิมแล้วจะเริ่มขึ้นในเวลา 18 นาฬิกาค่ะแต่เหตุที่ต้องเลื่อนขึ้นมาในเวลา 15 นาฬิกาก็เนื่องจากเกรงว่าจะถูกมองว่านำทรัพยากรของทางภาครัฐมาใช้ประโยชน์ทางการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
ขอบคุณคุณอัชราค่ะ